มีที่นี่ที่เดียว ที่กล้าพูด มาติดตามรับชมนะคะ ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง เป็นหยังจั่งค่อยว่ามีหม่องนี้หม่องเดียวที่กล้าเว้า กล้าเว้าเรื่องหยังพี่น้อง กล้าเว้าถึงพ่อหัวหน้าวงนี่ล่ะนะคะพี่น้อง ด้วยเอาว่าเท้าความว่าแอดเพนเข้ามาเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์นะคะพี่น้อง ก็ได้มาฮู้เรื่องราวนู่นนี่นั่นนะคะ ด้วยว่ามาเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่แรกเริ่ม ย้อนเบิ่งได้นะคะพี่น้อง ย้อนเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ นั่นก็คือเป็นการลองผิดลองถูกจนไปๆมาๆก็เลยได้มาเรียนเป็นนักเรียน JO2 นะคะพี่น้อง ก็คือมีบอสโจเป็นครูบาอาจารย์ มีบอสโจเป็นผู้เปิดคอร์สนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการได้ความรู้เพิ่มเติม ได้มาส่ำใดก็ตามกำลังของแต่ละคน ส่วนแอดเพนก็ได้มาประมาณนี้ล่ะนะคะพี่น้องนะ อย่างน้อยๆก็เกิดความกล้าคิดกล้าทำกล้าเว้านะคะ ในเรื่องเล่าของบอสโจนะคะพี่น้อง เป็นพ่อหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่คอยดูแลส่งเสริมจนเฮ็ดให้วงสามารถที่จะโด่งดังขึ้นมาได้จนถึงซุมื้อนี้นะคะ ต้องยกเครดิตให้บอสโจนะคะพี่น้อง และพร้อมกันนี้ก็คือเพิ่นเป็น เอิ้นว่าเป็นพ่อผู้ปั้น พ่อผู้สร้างนะคะพี่น้อง สามารถที่จะปั้นศิลปินดังขึ้นมาได้ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นการปั้นด้วยมือนะคะ เพราะว่าน้องเข้ามาด้วยความใสซื่อ ด้วยส่ำกันกับกระดาษขาวนะ อยากจะวาด อยากจะเขียนอิหยังลงไปก็อยู่ที่ผู้ที่จะวาดจะเขียน นั่นก็คือบอสโจนั่นเองนะคะ จนซุมื้อนี้บอกว่าโด่งดังระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ จนว่ายาวมาได้มีการว่าจ้างจากพรีเซนเตอร์โน่นนี่นั่นนะคะพี่น้อง ล่าสุดก็เป็นเรื่องราวของกังนัมคลินิก ก็มีการได้ไปไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆ สำหรับการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะคะ บ่ว่าจะมีตัวใหม่อันใดมากะเป็นอีหล่าน้อยกับพ่อนี่ล่ะ คำว่าอีหล่าน้อยก็คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ยาวมายาวมาจนได้มีการได้สร้างหนังบัดนี้พี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็น แรงบันดาลใจของบอสโจนะคะพี่น้อง ที่เพิ่นได้เคยคิดไว้ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยนะคะพี่น้องเพิ่นก็ได้เปิดเผยว่าเพิ่นเคยคิดไว้นะคะเคยอยากสร้างเป็นหนังนะเมื่อโด่งดังขึ้นมาแล้วจะสร้างเป็นประวัติของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ในที่สุดการที่จะสร้างหนังไปไปมาๆก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ ตัวบอสโจเองนะคะพี่น้องเพิ่นได้ตั้งชื่อว่าคายอ้อ คายอ้อมันก็รวมไปเบิดได้บัดนี้พี่น้องรวมศิลปิน ทั่วภาคอีสานทั่วฟ้าเมืองไทยก็ว่าได้บ่ว่าจะเป็นนักร้องศิลปินหมอร้องหมอลำทุกวงทุกคณะล้วนแล้วแต่ใส่คำว่าคายอ้อ จนได้มีการตัดสินใจสร้างหนังนะคะพี่น้อง จนว่าใกล้แล้วพี่น้องตอนนี้ก็คือยาวมาปีเศษๆแล้วเด้พี่น้อง สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีการตระเตรียม บ่ว่ากันเว้าเรื่องราวของการสร้างหนัง หนังฟอร์มยักษ์ก็ต้องประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องประมาณนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณยืนปีเลยล่ะนะคะ แล้วพร้อมกันนี้นะคะตอนนี้นะคะบอสโจเองก็บอกว่า บุกบันนะคะพี่น้องทุกรูปแบบบ่ว่าจะเป็นการโฆษณาใดๆนะคะลงทุนเฮ็ดสติกเกอร์ให้กับหน่วยรถต่างๆบ่ว่าจะเป็นรถพ่วงรถ10ล้อ รถตู้ทึบรถสารพัดรถนะคะพี่น้องชาวFC ทั่วไปก็สามารถที่จะเอาไปติดได้นะคะแม้แต่แอดเพนเองก็เอามาติดรถคือกันนะคะพี่น้อง นี่คือการที่จะลงทุนทุ่มเท จนเวลาพักผ่อนแทบสิบ่มีนะคะพี่น้อง และที่สำคัญนะคะพี่น้องแอดเพนเองได้เห็นบอสโจล่าสุดนะคะเพิ่นมาอุดร ก็เห็นเพิ่นว่ามีท่าทางอิดโรยแน่จักหน้อยในบางครั้งนะคะก็เลยบอกบอสพักผ่อนหลายๆในเด้อจ้าเป็นห่วงประมาณนั้นนะคะและที่สำคัญพ่อกลับคืนเข้าสู่ครอบครัวนะคะพี่น้องฟังจากปากบอสโจนะคะพี่น้องว่าบอสโจเพิ่นเว้าว่าจังใดนะคะ
ได้ยินไหมลูกลำเพลินลำแพน YouTube รีบโตนะ จะได้มาทำงานช่วยป้าป๋าโอเคไหมนี่
อืม
โอเคไหม
โอเคค่ะ
เออป้าป๋าเหนื่อยมากนะนี่ ตั้งแต่ทำหนังคายอ้อมาเนี่ยต้องรีบโตแล้วรีบมาช่วยงานป้าป๋าโอเคไหม
โอเค
อืม
พี่น้อง หลังจากมาหาลูกแล้ว นี่คือกำลังใจอันสำคัญนะคะพี่น้องของลูกทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นลำเพิ่นลำแพนน้อง YouTube นะคะพี่น้อง บอสโจได้บอกว่าฟ้าวโต ฟ้าวใหญ่ไว้เด้อจะได้มาซอยพ่อเฮ็ดงานตั้งแต่พ่อเฮ็ดคายอ้อมานี่พ่อละเมื่อยแห้ง <laughs> ประมาณนั้น โอ้ยเด็กน้อยก็เป็นตาฮักพี่น้อง โอเคโอเคทั้งคู่นะคะพี่น้องน้อยๆนั่นเว้าบ่เป็นนี่น่ะเลยแต่พอหอมแก้มปุ๊บเท่านั้นล่ะยิ้มขาหวาขาหวาเขาจะเรียกว่าขาหวาเนาะพี่น้อง ยิ้มอ้าปากกว้างแม้น้อยๆก็เลยฮับฮู้เด้น่ะ อุ้ยเนาะพี่น้อง นี่คือผลงานของพ่อหัวหน้าวง ลาวเองก็บอกว่าตั้งใจสุดๆ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้อง ฝากคอยติดตามวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะพี่น้อง แต่บัดนี้เหตุบ้านการเมืองก็รู้สึกว่าจะบ่มีความสงบเล็กน้อยนะคะพี่น้อง จนได้เกิด เอิ้นว่าอีหยังล่ะพี่น้อง วาทะ โอ้ย เอิ้นบ่ถูกนะคะพี่น้อง ประมาณว่าก็สิเป็นเรื่องราวของการเมืองเนาะ บอสโจเพิ่นเลยได้โพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง ถามว่าการเมืองนั้นสำคัญไหมนะคะพี่น้อง แอดเพนเองได้อ่านแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเป็นกลางนะคะพี่น้อง สำคัญ สำคัญอยู่ครับ ประมาณนั้นนะคะ แต่ตัวเฮาสำคัญกว่าการเมือง มันถืกของลาวเด้เนาะพี่น้อง ผม 42 ปี เห็นมาหลายรัฐบาลแล้ว มาแล้วก็ไป มันก็ถูกต้องว่าเพิ่นก็มาทำหน้าที่ของเพิ่นนะคะพี่น้อง 4 ปีจบก็ไปต่อผู้ใหม่มาประมาณนั้น ท่านผ่านนายกมาก็หลายคนเนาะ เลือกตั้งและรัฐประหารก็หลายครั้งแล้วเนาะ ประมาณนั้นนะคะ สำคัญเฮาจะต้องทำมาหากิน เฮาจะต้องสู้ มันถืกของลาวเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องลุยด้วยตัวของเฮาซะมากกว่า รัฐบาลเพิ่นก็มีหน้าที่บริหารส่วนรวมเนาะพี่น้อง เอา เรื่องราวของการเมืองนะคะ ก็ค่อยปล่อยไป ก็สิค่อยดีวันดีคืนดอกนะคะ บอสโจเองเพิ่นก็ได้ฝากถึง 17 กรกฎาคม คายอ้อนี่ล่ะนะคะ เตือนสติพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ประมาณนั้น นี่คือคำว่าภาวะผู้นำเนาะพี่น้อง บอสโจก็คือผู้นำองค์กร ผู้นำองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นผู้นำของบริษัทสาวน้อยนี่ล่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดมุมมองนะคะ พี่น้องของผู้นำที่แอดเพนเองก็ได้อยู่นำเพิ่นคอยติดตามนะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ซอยกันนะคะ พี่น้อง และที่สำคัญก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการที่ให้เป็นว่าเป็นการเตือนสติพ่อๆ แม่ๆ เฮาก็บ่ต้องไปอะไรกับเรื่องราวของการเมือง ก็ปล่อยให้เป็นไปตามครรลองนะคะ พี่น้อง แล้วลาวก็มาคอมเมนต์อีกว่า รักเธอประเทศไทยนะ สู้ สู้ต่อไป สู้นะชาวไทยนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน ถูกต้องเนาะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่อยากนำเสนอนะคะ อยากจะเอามาเว้าให้ฟังว่านี่ล่ะคือความเป็นไปของชีวิตประจำวันของเฮาเนาะพี่น้อง เดินหน้าต่อไปจ้า สู้ๆ เด้อ แอนแฟนเองเป็นกำลังใจให้คือกันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมก็แล้วกันนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนทางช่องด้วยกด Super Thanks หรือว่าสั่งก็เข้ามาเป็นสมาชิกช่องก็แล้วกันนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ